ครับแล้วซิทอัพขึ้นมาเลยครับผมหลังจากทำกดเส้นไปแล้วปล่อยเลย โอเค3 ครั้งครับได้5 ครั้งยังดีนะครับ ขึ้นมาเลยได้เท่าไหร่ไปเรื่อยๆเลย หลังจากกดเส้นแล้วนะครับของวันนี้เลย ครับหลังจากกดเส้นแล้วซิทอัพไปเรื่อยๆเก็บหลังไหมครับ เก็บหลังไหม ไม่เก็บเนาะหรือยังไง ไม่เก็บธรรมดาจะเก็บนะครับที่กระดูกหลังอันนี้สบายเลยกระดูกหลังโค้งตัวได้ จากก้นกบจนถึง ข้อกระดูกคอ มีเสียวไหมมีเก็บไหม
บ่หลังบ่นั่น
ครับ
แต่ว่ามันสิยังอยู่ตรงนี้บัดนี้
นั่งอยู่อันนี้เป็นกล้ามเนื้อเนาะ
ค่ะมันเป็นเส้นแข็ง
กล้ามเนื้อตึง เป็นเส้นตึงเนาะ
จ้ะ
จะล่อเบิ่งอีกธรรมดาซิอัพนี่
บ่ได้บ่ได้
บ่ได้เลยเนาะ
บ่
อันนี้ถือว่าได้แล้วเนาะหลังจากทำซี่สลายค่าพังผืดที่ถ่ายภาพไว้ก่อนหน้านั้น
จ้ะ
มาลองซิอัพดูว่า ได้ไหมอายุครับผม อายุเท่าไหร่
68จ้ะ
68จะเข้าร่วม70แล้วนะครับ แม่เป็นได้ความคิดเห็น